ทุ่ม 23 นาทีนะครับ Cat Radio โตโตแมวแมวอยู่เป็นเพื่อนกันทาง www.thisiscat.com นะครับ มาช้านิดหนึ่งนะฮะขออภัยมีปัญหาเรื่องการออกอากาศเล็กน้อย เราเปิดเพลงใหม่ New Cat ประจำสัปดาห์นี้นะครับ กับเพลงใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่ารู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว หรือว่า Safe Zone นะฮะ แล้วเราอยู่กับเจ้าของเพลงด้วย PP และบิวกินสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ช่วงนี้เดินสายเรียกว่าเดินสายมาสัมภาษณ์จากหลาย ๆ ที่เลยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่
2 วันแล้วยังมีพลังเหลืออยู่ใช่ไหมฮะ
โอ้เหลือครับเพราะว่ามัน ใกล้จะหมดวันแล้วครับพลังก็จะกลับมาครับ
นี่เป็นที่สุดท้ายหรือยังครับกิน
ใช่ครับปิดท้ายแล้วใส่
ที่สุดท้ายแล้วครับ
มีเท่าไหร่ให้หมดเลยครับพี่เอ
โอเคฮะ <laughs> โอ้ยแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ จากย้อนกลับไปตั้งแต่ part แรกแล้วกันฮะแปลรักฉันด้วยใจเธอใช่ไหม part แรกเป็นยังไงบ้างฮะประสบความสำเร็จขนาดไหนเล่าให้ฟังความรู้สึกของเราทั้งสองคนหน่อยเพราะว่าเป็นบทนำครั้งแรกของทั้งสองคนด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็ที่จริง feedback ของ part แรกครับก็ค่อนข้างดีเลยครับแล้วก็เหมือนแฟนๆให้การสนับสนุนกับซีรีส์เรื่องนี้มากแบบ
อืม
ทั้งตัวในแบบในตัว character เตโอเองด้วยแล้วก็ในตัว ชีวิตจริงของเราใช่ครับก็คือแบบบิวกิ้นพีพีด้วยครับ
บุคคลด้วยครับผม
อืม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 ก็ถือว่าเป็น ซีรีส์เรื่องแรกที่เรา เล่นแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยตอนนั้นที่ผ่านมาเราให้คะแนนตัวเองยังไงบ้างครับรู้สึกว่าออกมาแล้วเราประทับใจแค่ไหนสำหรับพีพี ให้คะแนนซีรีส์แรกกับการแสดงบทนำของเราครั้งแรกยังไงบ้างฮะ
พี่ว่าสำหรับเรื่องนี้พี่ให้ไปทั้งหมดเลยนะครับหมายความว่าพี่ตั้งใจกับเรื่องนี้จริงๆแล้วก็เหมือนทีมงานทุกคนแหละครับโดยตัวรวมทั้งตัวบิวกิ้นด้วยก็ตั้งใจกับการเล่นเรื่องนี้มากๆเลยแล้วก็การทำงานในกองซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอครับทุกคนก็คือตั้งใจที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับแล้วพอผลลัพธ์มาออกมาเป็นอย่างนี้ทุกคนก็
อืม อืม อืม
happy ครับผม
อ่าฮะแล้วของบิลกินยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าส่วนตัวผมเองนะครับผมรู้สึกว่า ถ้าสิ่งที่ทำไปหรือความตั้งใจที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ผมไม่มีอะไรต้องกลับไปแก้รู้สึกว่าเราที่ผ่านมาไม่มีตอนไหนที่เราไม่เต็มที่กับมันรู้สึกว่าเราณเวลานั้นเรามีความสามารถเท่าไหร่เราใส่มันไปเต็มที่ใส่แรงกายแรงใจไปเต็มที่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อืม
ให้คะแนนตามผลลัพธ์ที่ออกมาว่า ถ้าเท่าที่มองไว้ว่าอยากเห็นภาพตัวเองทำได้เท่านี้แล้วทำได้เท่าไหร่ผมให้สัก9แล้วกันเผื่อไว้คะแนน
อืมเผื่อไว้คะแนนหนึ่งไว้ทำอะไรฮะ
กับ จริงๆมันยัง มีบางซีนที่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว อยากทำให้ได้ดีกว่านี้ครับแต่ณ
อืม
วันนั้นนะเราก็ไม่เสียใจว่าเราไม่ตั้งใจเต็มที่นะเราก็ตั้งใจเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
นะ ด้วยความสามารถที่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้อะถ้าเกิดว่าเอาที่แบบตั้งเป้าหมายไว้อะยัง
อืม อืม
เผื่อไว้คะแนนหนึ่งครับ
อ่าแล้วสมมุติว่าถ้าให้พีพีให้คะแนนบิลกินแล้วบิลกินให้คะแนนพีพีล่ะในเรื่องของการแสดงจากภาคที่แล้วนะให้คะแนนยังไงบ้างฮะบิลกินให้คะแนนพีพีเท่าไหร่อะ
ผมให้เต็มเลยครับเพราะผมรู้สึกว่าคือผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาตั้ง benchmark ของตัวเองไว้กับซีรีส์เรื่องนี้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าไปถึงความตั้งใจหรือสิ่งที่เขามอบให้กับซีรีส์เรื่องนี้
อืม อืม
พลังงานหรือทุกๆอย่างที่เขามอบให้ผมว่าเขาให้เต็มที่ ไม่แพ้ผมกับทุกๆคนในกองเหมือนกันผมเชื่อว่าทุกคนที่มาทำงานเราขับเคลื่อนไปด้วยพลังงานเดียวกันนะครับคือพลังงานที่อยากจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันออกมาดีที่สุดนะครับใน
อืม อืมอืม ครับ
ทุกๆโอกาสที่เราทำได้
อ่าฮะแล้วตัวพีพีอะครับ
ให้บิลกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้เก้าฮะเพราะว่าเขาก็ให้ตัวเองเก้าให้เขาเก้าบ้าง
อ้าวไม่แถมให้เขาอีกสักคะแนนหนึ่งเหรอ
ไม่แถมมาหักเพราะว่าเขาชอบกวนครับ
<laughs> หักคะแนนกวนนะฮะ
มาแทนกวนอ้าวผิดเลยเซ็งเลย
เออแล้วกลับมาใน part สองตอนนี้เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องซีรีส์ด้วยแต่ว่ามีเพลงใหม่ที่เป็นที่เรามาคุยกันในวันนี้ก็คือเป็น original soundtrack จากซีรีส์เรื่องนี้นะฮะเพลงที่เราเปิดให้ฟังไปคือเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
ครับผม
อ่าฮะพูดถึงเพลงนี้หน่อยครับเพลงนี้เรา เป็นเพลงประกอบด้วยแล้วก็เราสองคนมีส่วนร่วม ในการร้องทั้งคู่เลยเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
ก็ที่จริงเพลงนี้เป็นซิงเกิลคู่ครั้งแรกของบิวกิ้นกับพีพีครับแล้วก็
อืม อือฮึ
เป็นเพลงแรกสำหรับการโปรโมทซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ครับผม
อือฮึ อ่าฮะแล้วเบื้องหลังการทำงานเพลงนี้เป็นยังไงบ้างเล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยดิฮะเพลงนี้คือเป็นเพลงที่เขียนมาจากตัวละครเตกับโอเอ๋วใช่ไหม
ครับ
อ่าฮะใครเป็นคนเขียนเนื้อร้องให้นะฮะ
พี่แอมครับ
อืม
จริงๆจริงๆโจทย์ของเพลงนี้มันเริ่มจาก ความเป็นเพลงประกอบละครนะครับว่าวาของ
อืม
ตอนที่เราจบ part หนึ่งมาว่าเตโวเอ๋วเนี่ยจบที่เป็นแฟนกัน
อืมอืม
แล้วเหมือนจุดจบของ part หนึ่งเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นของ part สองมันเลยเหมือนกับว่าเราอยากจะเริ่มต้น ซีรีส์ของเรามาด้วยเพลงที่มันบอกถึงความเป็นแฟนกันการมีความสุขของคนที่เหมือนเพิ่งเป็นแฟนกันนะครับตัวเพลงก็จะเล่าถึงซีนว่า
อืมอืม
ถ้าพูดง่ายๆมันคือช่วงโปรโมชั่นของคนที่เพิ่งคบกันนะครับมันื
อ ม
เป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเราไม่เคยมีแฟนมาก่อนพอเรามีแฟนแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันถึงดีไปหมดเลยทุกอย่างมันดีไปหมดเลยถ้ารู้อย่างเงี้ยน่าจะเป็นแฟนกันตั้งนานแล้วจะได้มีความสุขแบบนี้กันตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อื มแต่ว่า part หนึ่งมันมีเพลงกีดกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่ครับ
อันนั้นมันเป็นเรื่องเรื่องของตัวละครใน part ที่แล้วป่ะมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งอะไรแบบนั้นใช่ไหมฮะอ่าฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วพอมา part นี้คือมันไปจบที่เหมือน happy ending ทั้งคู่ได้เป็นแฟนกันแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ
ใช่ ใช่ครับ
part สองที่เรากำลังจะได้ดูกันเร็วๆนี้
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ไม่ได้สับขาหลอกใช่ไหมครับแบบพอเริ่มต้นด้วยดีแล้วก็ถึงเวลามาในเรื่องแล้วอาจจะมีการ
ก็
ขัดแย้งกันอีกเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
เป็นไปได้เป็นไปได้ครับนี่ได้
อ่า <laughs> spoil หน่อยก็ได้
ไปด้วย
พอมันเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ coming of age นะครับแล้วยิ่งในความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันเนี้ยครับคือ
อืมอืมอืม
มันก็จะมีครบทุกรสชาติแหละครับมันมีทั้งแบบความสุข
ครับ
moment การเป็นแฟนเรื่องดราม่าทะเลาะกันเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นปกติแบบหมายถึงคู่สัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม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 แล้วแนวcoming of age ใน part แรกมันมาถึง part นี้แล้วตัวละครเอกับโอเอ๋วมันจะเป็นยังไงบ้างพอจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆได้ไหม
ผมว่าใน part แรกอะครับด้วยเรื่องของ ช่วงเวลาก็คือเป็นช่วงเวลาที่เหมือนมปลายเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็น
อือฮึ อืม
เด็กต่างจังหวัดที่
ในช่วงมัธยมช่วงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับในช่วงมัธยมเป็นบ้านคนจีนอะไรเงี้ย
อ่า อืม
หรือว่าจริงๆมันก็จะมีการเท้าความไปถึงปัญหาในวัยเด็กที่เคยเกิด conflict กันไล่ไล่ไล่ขึ้นมาจนเตรียมสอบเข้ามหาลัยกลับมาเจอที่เรียนพิเศษอะไรเงี้ยผมว่า
อืม อืมอืม
ในช่วงวัยนั้นอ่ะผมว่ามันก็จะมีปัญหากับชีวิตหรือว่ามีประสบการณ์ชีวิตที่ตัวละครไปเจอแล้วทำให้ตัวละครเติบโตไปในแบบนึง
อืม
แต่มันเหมือนเราโตขึ้นเรื่อยๆเราเรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆครับใน part สองผมว่า ความเปลี่ยนแปลงมันคือมันเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วใช้ชีวิตด้วยตัวเองไม่ได้อยู่กับครอบครัว
อืม อืม อืม
ได้มาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยมาเจอสังคมใหม่ๆ
อืม
มาอยู่ในสังคมของคณะที่จริงๆเป็นความฝันของตัวละคร
อืม
เริ่มมีความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกัน
อืม
แล้วก็อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันมันเหมือนตัวละครได้เข้ามา เข้าใจโลกมากขึ้นนะครับได้เข้ามา
อืม
เห็นโลกจริงๆมากขึ้นอ่ะ
อืม
มันผมว่าปัญหาที่มันเข้ามาหรือว่าอะไรต่างๆมันก็จะกระทบกับความคิดหรือว่าการเรียนรู้ของตัวละครทำให้ทัศนคติหรือว่าอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไปตามวัยอะครับ
อืมอืมก็จะเป็นอีกช่วงวัยหนึ่งคือช่วงวัยเข้ามหาวิทยาลัย
ครับผม
ใช่ฮะ
อ่าฮะแล้วส่วนตัวของ PP Bilkin เองล่ะครับ Coming of Age ยังไงบ้างฮะในช่วงปีที่ผ่านมาในช่วง part หนึ่งถึง part สองอันนี้ไม่พูดถึงโตกับโอเอลนะพูดถึงตัว PP กับบิวกินเองอ่ะ มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาจจะเป็นการพัฒนาการหรือว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอื่นๆที่เราจะต้องรับมือกับมัน
พี่ว่าของอ่ะ พี่ว่าเยอะเลยนะครับเพราะว่าอย่างถ้าพูดตรงๆคือมันมาจากการที่ อันดับแรกเราเป็นได้แค่เราเป็นนักแสดงนำเรื่องแรก
อืม
ปุ๊บหลังจากนั้นซีรีส์ประสบความสำเร็จก็ได้มี part สองต่อมีซิงเกิลคู่ต่อจนถึงณแบบณตอนเนี้ยครับพี่รู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆสำหรับตัวทั้ง
อืม
พี่เองทั้งกิ้นเองทั้งการพัฒนาความมั่นใจที่มันมากขึ้นการที่เราอยากพัฒนาตัวเราให้มันมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเหมือนทุกๆครั้งที่ทำมาครับเราได้ set standard ของเราไว้แล้วสำหรับพี่นะครับพี่ก็รู้สึกว่าทุกๆครั้งที่พี่จะทำงานในอนาคตพี่อยากให้งานของพี่ทุกๆงานมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม อืมอืมแล้วตัวบิลกินนะครับ
ก็จริงๆคล้ายๆกันนะครับจริงๆผมว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาผมว่า ผมมีโอกาสได้เติบโตเยอะมากเหมือนกัน
อืม
ในเชิงของการทำงานและในเชิงของตัวเองด้วยครับ
อือฮึ
คือผมมีโอกาสอย่างที่พี่บอกเรามีโอกาสได้เหมือนว่าก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงนำครั้งแรกแล้วก็ได้ลองมา
อืม
รับผิดชอบในระดับนี้ครั้งแรกได้ลองมา ทำอะไรแบบนี้ครั้งแรกพอเราได้ทำแล้วเราได้เรียนรู้ว่ามันคืออะไรมันทำให้เราเติบโตขึ้นว่า เราเหมือนเรามีประสบการณ์มากขึ้นนะครับในหลายๆด้าน
อืม
คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว การขึ้นมาเป็นนักแสดงนำมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะ
อืม
มันลีดไปสู่อะไรหลายอย่างมากมันมอบโอกาสให้กับเราหลายๆอย่างมากผมมีโอกาสได้
อืม
ขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะได้นำผมมีโอกาสได้ออกเพลงตั้งหลายเพลง3เพลง4เพลง
อืม อืม
มีโอกาสได้มีเพลงที่มันแมสขึ้นมีโอกาสได้ไปร้องเพลงในที่ที่มันใหญ่ขึ้นหรือมีโอกาสได้รับงานที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าอะไรพวกเนี้ย มันทุกๆอันนะครับมันคือ coming of age ผมหมดการแบบการเติบโตในการทำงานและการเติบโตในการ
อืม
ทางทัศนคติของเราแล้วก็การ จัดการชีวิตของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะแล้วในเรื่องของอย่าง part ที่แล้วซีรีส์มันจะพูดถึงการความขัดแย้งใน part ที่หนึ่งคือเรื่องของการแข่งขันกันใช่ไหมแล้วคราวนี้ตัวของพีพีกับบิลกินเองอ่ะในช่วงที่ผ่านมาเรามันน่าจะผ่านอะไรประสบการณ์ที่คล้ายๆกันมาตลอดลักษณะการทำงานเหมือนกันใช้ชีวิตใกล้เคียงกันอยู่ด้วยกันมาตลอดมันมีการแข่งขันกันในชีวิตจริงบ้างหรือเปล่าในความรู้สึกเราอะ แข่งกันไหม
พี่ว่าไม่ได้ไม่
ไม่ ค่อยครับส่วนใหญ่
ค่อย
เราจะช่วยกันมากกว่าเพราะ
อ่าฮะ
เหมือนผมรู้สึกว่า
คือเหมือนทุกๆงานก็จะเป็นมีเขาอยู่ด้วยแบบเสมอเสมออย่างเงี้ยครับเพราะ
เรา
อืมอืม
ฉะนั้นแบบ รู้สึกว่าการที่เราอยู่ด้วยกันมากขนาดเนี้ย มันคือการช่วยเหลือกันมากกว่าแล้วมันคือการที่แบบเอาจริงๆพี่รู้สึกว่าการที่มีบิวกิ้นไปด้วยอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องแข่งขันเลยนะครับพี่รู้สึกว่าสบายใจนะที่ได้เขาอยู่ในงานของเราด้วยแล้วเราได้ไปอยู่ใน
อ่าฮะ
part ของเขาด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมโอเคครับอันนี้กลับมาเรื่องเพลงอันนี้เราช่วยอะไรกันด้วยไหมในการร้องเพลงร่วมกันครั้งแรกในเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วเนี่ย ในการทำงานมีการช่วยเหลืออะไรกัน ในกระบวนการทำงานบ้างไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้อง การเต้น
ก็จริงๆตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยครับจริงๆเราก็มีการเข้าไป input เรื่องของไอเดียหรือว่าประสบการณ์ที่มันค่อนตรงกับไอเดียของเพลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้จริงๆมันจะมีคำบางคำที่มันเป็น
อืม
input จากพวกเราสองคนเป็นภาษาของพวกเราสองคนเหมือนกัน
อืม
ที่เหมือนพี่ผู้ใหญ่เขาก็ให้โอกาสเราได้เข้าไปแชร์มุมมองหรือว่าเข้าไปเรียนรู้วิธีการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ทำงานยากไหมครับทำงานด้วยกันสองคนสนิทสนมกันแล้วต้องมาร้องเพลงคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ที่
ผมว่า
อืม
ผมว่ามันยากในมุมที่ว่ารูปแบบของการทำงานมันเป็นรูปแบบที่เราอาจจะไม่เคยทำมาก่อนนะในเรื่องของการที่มันเป็นเพลงที่มันมีจังหวะมากขึ้นหรือว่า
อืม อืมอืม
มีเต้นอยู่ในเพลงนั้นด้วยแต่หมายถึงการที่เราทำงานด้วยกันอ่ะผมว่ามันไม่ได้เป็นอะไรใหม่แล้วผมรู้สึกว่า
อืม
มันทำให้เราสบายใจขึ้นไปอีกเปราะหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำงานรูปแบบใหม่เรามีเขาไปทำด้วยมันก็อย่างน้อยเราเติบโตไปพร้อมๆกันเราไปเจอสิ่งนี้พร้อมๆกันเราผ่านมันไปพร้อมๆกันมั้งฮะ
อืมอืมอืมปกติพีพีชอบเพลงแนวไหนฮะถ้าเป็นงานเดี่ยวของพีพีเองอยากทำเพลงแนวไหนเป็นพิเศษไหมที่เราชอบอะฮะ
ถ้าที่พี่ชอบจริงๆพี่ชอบพวก K R&B อะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็จะแบบมันจะมีความ unique กว่าแบบ R&B ของแบบทางฝรั่งเลยหรือว่าแบบ R&B ของไทยเลยมันจะมีความแบบ มันจะมีดนตรีเฉพาะแบบที่เราฟังแล้วเรารู้ไงครับอันนี้คือพี่ชอบ
อืม อืมแล้วตัวบิลกินนะครับชอบเพลงแบบไหนฮะ
จริงๆผมชอบแจ๊สครับชอบ soul อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม
ผมชอบฟังดนตรีที่จริงๆมันเป็น instrument นะครับคือ
อืม
ชอบฟังเพลง
ไม่ได้ชอบเนื้อ เนื้อร้องอะไรเงี้ย
ชอบ เนื้อก็ประมาณนึงแต่จริงๆชอบเมโลดี้หรือว่า arrangement นำคือเป็นคนแบบเมื่อก่อนเป็นคนที่ฟังเพลง
อ่า
ไม่ได้สนใจความหมายเพลงเท่าไหร่
อ่า
สนใจ
กรูฟชอบจังหวะชอบอะไรเมโลดี้มากกว่า
เมโลดี้ แต่เหมือนพอเราโตขึ้นเราก็เริ่มศึกษาก็เริ่มทำความเข้าใจกับมันมากขึ้นว่าทำไมการ arrangement แบบนี้มันส่งผลการเอ้ย ความหมายเพลงยังไงส่งผลต่อการ arrangement ยังไงแล้วมันเดินเมโลดี้ยังอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันเกี่ยวกันหมด แต่ว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นจากการชอบฟังเพลงของเราอะมันเริ่มจากเราเป็นคนชอบฟังเพลงที่เมโลดี้
อืม อืม
มันเลยทำให้เราพยายามเหมือนกับว่าหาว่าจริงๆแล้วทำไมเราถึงชอบฟังเพลงแบบนี้ มันทำให้ผมรู้ว่าจริงๆผมเป็นคนชอบฟังเพลงที่มันเป็นเหมือน instrument ที่มันเป็นเครื่องเล่นจริงนะครับ
instrumental อืม อืมอืมอืมนี่
มันพอเพลงใหม่ๆผม อันนี้แบบเป็นรสนิยมส่วนตัวนะผมจะไม่ค่อย
เออ
เหมือนจะชอบความเป็นเพลงเครื่องเล่นจริงๆมากกว่าเสียงดนตรีที่มันเป็น synth หรือว่าเป็นอะไรที่มันเหมือนว่าไปเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืมชอบฟังแบบเป็น band เล่นสดอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะอ่าฮะเคยแลกเปลี่ยนเพลงกันไหมแบบว่าแนะนำแบบพีพีฟังเพลงนี้ไหมหรือว่าพีพีแนะนำเพลงให้แบบบิลกินฟังว่าแบบพีพีชอบเพลงนี้มีบ้างไหมฮะ
เราก็มีแชร์ playlist กันเนาะ
ก็มีครับ
อืม ก็มีบ้างครับ
อืม มีเพลงไหนที่แบบส่งให้บิลกินแล้วแบบว่าแบบอยากให้ฟังอะไรมีบ้างไหมฮะ
ลุงนี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว
อ๋อ <laughs> แล้วกิน
ส่งให้พี่เอพี่เอต้องฟังกันครับ
พี่พี่เอก็คือตั้งใจมากเราก็ขายของ
<laughs> โอเคครับผมก็ พูดถึงเพลงเพลงนี้แล้วกันเนื้อร้องก็คือคุณแอมเป็นคนเขียนเนื้อร้องใช่ไหมฮะแล้วดนตรีส่วนอื่นๆมีใครมาร่วมงานด้วยไหมครับเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังการทำงานเพลงนี้หน่อยฮะ
ก็จริงๆมี Executive Producer เป็นพี่เบลสุพลครับแล้วก็มีพี่ยง
อ๋อ อืม
โอ้
ครับแล้วก็พี่โฟแล้วก็เรื่องของคอนเซปต์เพลงก็จะมีพี่บอสที่เป็นผู้กำกับซีรีส์
อืม
part หนึ่งและเป็นโปรดิวเซอร์ซีรีส์กับพี่มีนที่เป็นผู้กำกับซีรีส์ครับช่วยเข้ามา
อืม อืม
input ด้วย
อืม
แล้วก็จะมีพี่โฟที่มา arrange มา produce เพลง
อืม
ให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่เนื้อร้องทำนองก็เป็นพี่แอมครับ
อืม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 ในเพลงมิวสิกวิดีโอตอนนี้ก็ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วมียอดวิวเท่าไหร่แล้วตอนนี้กี่ล้านแล้วอะฮะ
ประมาณ4 ล้านกว่าๆครับ
โอ้โห
4 ล้าน
กี่วันถึง4
ครับผม
ล้านเนี่ยฮะเพิ่งปล่อยมาได้
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้เร็วมากนะฮะเล่าถึงมิวสิกวิดีโอหน่อยมีอะไรสนุกสนุกที่ยังไม่ได้ไปเล่าที่อื่นอ่ะและอยากจะเล่าให้แฟนๆเพลงได้ฟังมีอะไรบ้างไหมฮะรู้สึกว่าวันนี้คุยกันไปหลายวันหลายหลาย2 วันแล้วใช่ไหมหลายที่แล้วนะฮะส่วนใหญ่เขาก็คงจะถามกันแล้วล่ะมีอะไรที่เราอยากจะเล่าถึงมิวสิกวิดีโออยากให้ทุกๆคนได้ดูกันมีตรงไหนบ้างที่มันเป็นความพิเศษหรือว่าสำคัญของเราอะฮะ
ใช่ครับ เอาแบบไม่เคยเล่าที่ไหนใช่ไหมครับ
อืม
ผมว่าจริงๆไอแก่นหลักๆมันน่าจะเล่าไปหมดแล้วนะแต่ว่า
อืม
ผมว่าสิ่งที่มันน่าสนใจและอยากให้คนไปลองดูคือจริงๆเซตหรือว่าพวก กิมมิคอะไรต่างๆที่มันอยู่ใน MV อะครับผมรู้สึกว่าถ้าเป็นแฟนซีรีส์อยากให้เข้าไปดูเพราะจริงๆแล้วพวก
อืม
detail เล็กๆน้อยๆอ่ะมันเป็น detail ที่ถูกแกะมาจากตัวซีรีส์หลักนะครับ
อืม
ถ้าใครที่ชอบดูพวก hint หรืออะไรเงี้ยไปดู
อืม
MV แล้วอาจจะได้กลิ่นของซีรีส์
อืม
อ่า
หลักออกมาบ้างในเรื่องของ execution วิธีการแสดงออกหรืออะไรต่างๆที่เลือกหยิบมาเล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะซ่อนอยู่ในนั้นหมดเลยในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วย
ใช่
บ้างครับผม
มีบ้างครับมีหลายอย่างมีหลายอัน
อ่า อ่าฮะอ่าฮะแล้วเรื่องท่าเต้นนี่ยากไหมฮะถนัดกันไหมท่าเต้นที่เราจะต้องเต้นอยู่ในเพลงเพลงนี้เนี่ยฮะ
จริงๆผมว่าท่าเต้นไม่ยากครับแต่ว่าพอให้เราทำมันแล้วมันก็เลยยากครับเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าทั้งคู่เหมือนไม่ค่อยถนัดเรื่องเต้นเลยไงครับก็เป็นเพลงแรกนะที่ได้มีการ
อืม
movement อย่างนี้ครับผม
อืม อ่าฮะปล่อยมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ซีรีส์เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่อะครับ
27 พฤษภาคมครับ
อ่าฮะ
2 ทุ่มบน LINE TV ครับตอนแรก
ดูทางช่องทางไหนบ้างอะช่องที่ LINE TV ที่เดียว
บนไลน์
ใช่ครับ
มีกี่ตอนนะครับ
ไลน์ที
มี5 ตอนครับผม
ห้าตอนด้วยกันนะฮะก็เดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวของทั้งคู่ได้ว่าจะเริ่มต้นมาด้วย ความเขาเรียกอะไรอ่ะ คือเริ่มต้นใหม่ได้แบบว่าเราเป็นแฟนกันใช่ไหมช่วงโปรโมชั่นเหมือนที่กินบอกใช่ป่ะ อ่าฮะอ่าฮะส่วนเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไงก็ยังบอกไม่ได้อ่าฮะก็ต้องรอกันต่อไปก็ไปติดตามกันนะครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้ฝากไว้แล้วกันสำหรับแฟนๆของ พีพีบิวกิ้นที่วันนี้ติดตามกันมาทั้งวันแล้ววันนี้เป็นที่สุดท้ายแล้วเนอะอ่าฮะมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆบ้างไหมครับ
ครับ ครับ
ก็
ก็
RPP ก่อนแล้วกัน RPP ขึ้นพร้อมกันตลอด
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเรามาตลอดหมายถึงทั้งวันนี้เลยแล้วก็เมื่อวานด้วยก็ขอบคุณจริงๆนะครับที่แบบตั้งใจมาฟังพวกเราแล้วก็
อืม
ขอฝากเพลง รู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วด้วยนะครับก็เป็นเพลงแรกของการโปรโมทซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ
อ่าฮะ
part 2ครับผม
อือฮึอือฮึ
ก็ ประมาณนี้ครับ
ครับผมส่วนกิ๊ดนะครับ
ก็ จริงๆถ้าฝากก็คงเป็นเพลงกับซีรีส์แหละครับแล้วก็ฝากให้ทุกคนดูแลตัวเองแล้วกันนะครับแล้วก็ รักษาตัวใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะครับผมช่วงนี้กำลังเข้มข้นครับผมสำหรับสถานการณ์
อือฮึ อืม อ่าฮะอ่าฮะสุดท้ายก่อนจะลากันไปอ่ะผมไม่รู้ว่าวันนี้สองช่วงที่โปรโมททั้งวันเนี่ยมีคนมีโอกาสได้เห็นรอยยิ้มของทั้งสองคนหรือยังอ่ะคือขอเห็นรอยยิ้มของทั้งสองคนคนละหนึ่งวิได้ไหมอ่ะ ทำได้ไหม
งั้น งั้นเดี๋ยวผมออกไปก่อน2 เมตรแล้วให้พี่พียิ้ม
เออได้ไหมคน
หน่อย
ผัดกันเปิดได้ไหม
ได้ไหมครับได้ใช่ไหมฮะ
ยิ้มสักหนึ่งวิให้แฟนๆที่เขารอดูอยู่ได้ไหมตลอดทั้งวันก็ยังไม่เห็นหน้าแบบเต็มๆของเราเลยอะ ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้
อ่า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 อ๋อฉีดฉีด
แต่ล้างมือก่อน
ชิดปากแล้วค่อยเปิดนะ
เออก่อนจะลากันไปขอรอยยิ้มของพีพีสักหนึ่งวินาทีก็ยังดีเนาะ โอเค
เดี๋ยวเราต้องโฟกัสนิดนึงนะฮะ
อ่ะ <laughs> โอเค
โอเค หนึ่ง
เย้หนึ่งยิ้มแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
สองเห็นแล้ว
PP RPP
ครับ
ของ PP นะครับขอบคุณมากวันนี้ได้เห็นกันมาทั้งวันแต่ว่าไม่ได้เห็นรอยยิ้มของทั้งสองคนนะขอยิ้มของบิวกินบ้างแล้วกันฮะโอเค
ขอบคุณนะครับ
มาต้องห่างกันเกิน2 เมตรนะฮะตามกฎกันนิดนึง
นะครับ2 เมตร
โอเค นี่โอเคขอบคุณมากๆครับ <laughs> โอเคตั้งใจว่า
ทำหน้าแบบนี้นิสัยไม่ดี
<laughs> อ่ะสุดท้ายแล้วจากเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฝากผลงานของทั้งสองคนแล้วก็ฝากเพลงนี้ด้วยอยากให้ได้สักกี่ล้านวิวอะครับ คาดหวังไว้เยอะไหมอะ
ก็ ถ้าเกิดว่าครบ 1,000 ล้านวิวเนี่ยเดี๋ยวพีพีจะเดินจากนาดาวไปเอ็มควอเทียครับผม
จริงเหรอครับพีพี
ขอให้มันถึงแล้วกันครับ
<laughs> เอาช่วยกันหน่อยช่วยให้ถึงพันล้านวิวแล้วกันนะฮะ <laughs> ขอบคุณมากเอาไว้มีโอกาสสถานการณ์โควิดคลี่คลายเราคงจะได้มาคุยกันที่ Cat Radio นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพลงนี้มาเป็นเพลงใหม่
ครับผม
New Cat ของเราก็ใครที่ชอบรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วก็ฝากติดตามฝากขอกันมาได้ที่ Cat Radio นะครับวันนี้ขอบคุณ PP และบิวกิ้นด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อ่าฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ